มาครับผมก็วันนี้นะครับ ทางตัวเกม Anime Last Stand นะครับ มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมเป็นอัปเดตที่ ห้า นะครับผมซึ่งเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มาเยอะเลยเนาะ อย่างแรกนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือโค้ดครับผมใช่ อันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันก่อนเลย อัปเดตเกมก็ต้องมีแจกโค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับที่เราจะใส่กันนะครับคือ Update ห้า ครับผมอ่าก่อนที่จะไปใส่โค้ดกันนะครับ ทุกคนต้องทำตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ก็คือต้องเข้าเซิร์ฟ V ของตัวเองนะครับ ไม่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับที่ สามารถที่จะใส่โค้ดได้นะครับ นี่เลยครับโค้ดแรกนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้ครับ Update ห้า นะครับ แล้วก็กด redeem ไปครับผม จะได้มา พัน Emerald กับ สิบ Reroll นะครับผมโค้ดต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดเอ่อเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยครับ เขามีการที่จะปรับปรุงเซิร์ฟเนาะค่อนข้างที่จะนานประมาณ ห้า ชั่วโมง ก็เลยมีโค้ดตัวนี้มานะครับ Long Maintenance นะครับ Limit Code นะครับผม อันนี้คืออาจจะต้องใส่วันนี้นะครับผมรีบใส่นะครับผม กดไปเลยนะครับ ได้มา สิบห้า reroll นะครับผม แล้วก็เป็นโค้ดต่อไปครับที่เขาสร้างมาวันเอ่อเมื่อวันที่หนึ่งเนาะวัน April Fool Day ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่แจกละ อ่ะจริง ๆ แจกซะด้วย เป็นโค้ดของ มิสเตอร์ Beast ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราโค้ดนี้นะครับผม คือมันจะเป็นโค้ดอย่างนี้ครับ นี่ครับ Congrats Mister Beast หนึ่ง million นะครับ ก็คือกด redeem ไปเลยนะครับ เราจะได้ Mister Beast มา หนึ่ง ตัวนะครับผม เป็นระดับ Ultimate นะครับผม นี่เนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ คือเราสามารถได้ Mister Beast สองตัว ไม่รู้ตอนนี้ได้ยังได้หรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเพิ่มนะ อันนี้คือเมื่อกี้เป็น Congrats Mister Beast หนึ่ง million นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่ม สอง เข้าไป Congrats Mister Beast หนึ่ง billion สอง นะครับผม กด redeem ครับ อ่า ได้ Mister Beast มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ อันนี้คือโค้ดทั้งหมดที่เขาแจกณวันนี้นะครับ คือณวันนี้ครับเป็นวันที่ สี่ เดือน สาม นะครับผม ก็ทุกคนก็ต้องรีบมาใส่กันนะครับผม ก็ในส่วนต่อไปครับผม มีตัวละครใหม่เข้ามาครับ มีเข้าใหม่มา สอง ตัวเนาะ ก็นี่เลยครับผม จะมีในส่วนของแชงคูดครับผม นี่ครับผม เข้ามาแล้วครับ ในส่วนของแชงคูดนะครับผม อันนี้คือแชงคูดตอนหนุ่มนะครับ สามารถ evo ได้ครับ ก็คือจะเป็นในส่วนตรงนี้เลย จะกลายเป็น ผมแดงนะครับผมตอน แขนด้วนเนาะ <laughs> นี่สามารถ evo ได้ของ evo นะครับ ก็จะไปหาตามใน raid นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมไป บอกอีกทีนึงนะครับผมว่า raid อยู่ตรงไหนเนาะ โอเค ในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้ไม่รู้เข้าตู้มาหรือเปล่า อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้คือผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะ ผมก็เคยไม่ค่อยรู้จักว่ามันคือตัวอะไรนะ อันนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวต้นเกมนะครับ วางค่าวางเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ วางได้ประมาณ หก ตัวนะครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวถัดไปครับ อันนี้จะไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ แต่จะเป็นสามารถ evo ได้ครับผม ก็คือจะคืออิทาจิของเรานั่นเอง นี่เลยครับผมสามารถ evo ได้นะครับ กลายเป็นอิทาจิตอนตายไปแล้วเนาะแล้วก็โดนฟื้นคืนชีพมากลายเป็นร่างสัมภเวสีนะครับ เราก็ต้องไปหาตัวเนตรวงแหวนของอิทาจิมานะครับผม ในส่วนถัดไปครับผม เราก็จะไปดูที่ระบบที่เพิ่มมาใหม่นะครับ มันก็คือ มันก็จะคือ raid นั่นเองครับผม นี่คือ raid เพิ่มมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปกดตรงนี้นะครับ กดที่ ที พี นะครับผม แล้วก็ไปที่ raid ได้เลยครับผม เมื่อเราเข้ามาใน raid นะครับ เราจะเห็น raid shop นะครับผม เดินเข้าไปครับ นี่เลยครับ นี่คือส่วนในการซื้อของไป evo ในส่วนของตัวทั้งอิตาจิแล้วก็ตัวของแชงคูดนะครับผม แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับ Hollow Mask เนี่ยครับ ในส่วนของหน้ากาก Hollow เนี่ยครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตการ evo ของตัวอิจิโกะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะอัปเดตมาพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ อันนี้ในการลง raid นะครับ มันจะเป็นการสุ่ม drop นะครับผม ยิ่งลงด่านท้ายๆเนี่ยยิ่งลงยิ่ง drop เยอะนะครับ ของผมเนี่ยก็จะ drop อยู่ตาละ ห้าถึงหก นะครับ อย่างเงี้ยผมไปเล่นมาแล้วได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม raid นะครับ มันจะสุ่มตัวละครครับ นั่นก็คือแชงคูดนั่นแหละครับเนาะก็คือตัวนี้นั่นแหละ คือตัวเนี้ย drop จาก raid นะครับผม จะไม่ใช่จากตู้หรือว่าจากโค้ดนะครับ จะเป็นการ drop จาก raid เลยนะครับผม ต้องเล่นเรื่อยๆนะครับ มีอัตรา drop อยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่คือเห็นคนได้กันเยอะเลย หนึ่งในนั้นก็คือผมเนาะ ในส่วนของ raid ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะในการอัปเดต อ่า แล้วก็มีตัวใหม่อีกตัวครับผม ออกไปข้างนอกก่อน นี่เลยครับ อันนี้มันจะอยู่ใน bundle นะครับผม อันนี้เลย นี่ครับ bundle ที่หนึ่งครับ คือ bundle Gold นะครับผม ก็จะได้ ห้าพัน Emerald แล้วก็ ห้าสิบ Reroll นะครับผม แล้วก็ สิบ T Reset นะครับผม เนาะ สิบ Skill T Reset นะครับ จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Roblox นะครับผม โอ้ ไม่ใช่ Roblox Robux นะครับผม เนาะ แล้วก็ต่อไปครับ bundle Exotic นะครับ Limit Pack นะครับผม ก็คือจะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย Emerald นะครับ แล้วก็ สองร้อย Reroll นะครับผม แล้วก็จะเป็น ยี่สิบห้า Skill T Reset นะครับผม เนาะ แล้วก็ตัวละครใหม่ครับผม Unique Unit นะครับ Miss Love นะครับ หรือ Miss Valentine เออหรือ Miss Valentine นั่นเองนะครับผม เนาะ ราคาเนี่ยก็จะแรงนิดนึงนะครับเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผม อันนี้จะค่อนข้างแรงเลย แต่ถ้าใครมีตังก็มาซื้อได้นะ <laughs> ส่วนผมก็ไม่มีนะครับ ก็คลิปนี้ครับก็จะมีประมาณนี้ครับในการอัปเดตที่ห้านะครับก็ เพื่อนๆชื่นชอบไหมครับ ถ้าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมจะทำมาอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปขอไปฟาร์มก่อนนะครับ ในส่วนของ แชงแล้วก็ ในส่วนของอิทาจินะครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วถ้า อีโว ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย